ล้นพ้นอย่างหาที่สุดไม่ได้นะครับ ที่ 2566 เนี่ยครับกำหนดให้
ของในหลวงรัชกาลที่ 9 ให้ผู้ที่มาร่วมงานในการแรงบันดาลใจจากคนบนฟ้าค่ะ และชุดที่ 2 นะคะ
ถูกต้องครับผม และตอนนี้นะครับดูแล้ว
แม้ไม่มีใครรู้แต่เรารู้ รู้ว่าเรานั้นทำเพื่อใครใจ กับสิ่งที่เราได้ทำ
สานต่อความดีไม่มีวันตายนะครับ โดยการแสดงครั้งนี้นะครับ ก็คือเปรียบเสมือนกับเป็นพระผู้ ครับผมอย่างที่บอกไปนะครับว่างานของเราที่จัดขึ้นในครั้งนี้ก็คือเปรียบเสมือนกับเป็นแรงบันดาลใจ
นิทรรศการ 16 โซนนะคะ ในพิพิธภัณฑ์ในหลวงของเราซึ่งในงาน
ศูนย์โครงการใหญ่ๆและ6ศูนย์
ศูนย์ศึกษาพัฒนานะคะอ่าวคุ้งกระเบนค่ะ ที่อยู่ในนิทรรศการตรงนี้นะคะก็คือ
ของกลุ่มพืชขึ้นมาครับแต่ณปัจจุบันนี้คือมีโครงการต่างๆเกิดขึ้นมาค่อนข้างเยอะมากเลยนะครับ
ที่เรา
แรงบันดาลใจนะครับ
ค่ะสำหรับที่เปิดงานครั้งนี้เนี่ย
สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวคณะอนุกรรมการพิพิธภัณฑ์เกษตรเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและ พลอากาศเอกเสนาะ พรรณพิกุลผู้อำนวยการสำนักงานพิพิธภัณฑ์เกษตรเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวร่วม
พิเศษและความรู้ต่างๆมากมาย โดยเฉพาะนิทรรศการแรงบันดาลใจจากคนบนฟ้า
เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจัดขึ้น เพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณภาพของพระมหากษัตริย์ไทยด้านการเกษตร และความสำคัญของเกษตรเศรษฐกิจพอเพียงให้เป็นที่ประจักษ์แก่ประชาชนชาวไทย ผ่านนิทรรศการเทิดพระเกียรติ นิทรรศการที่เป็นองค์ความรู้ให้ประชาชนผู้มาร่วมงานได้เรียนรู้ทดลอง และสามารถนำไปปฏิบัติได้จริงสำเร็จลุล่วงตามวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้ทุก
เชิญเลยครับท่านผอ.
หมุนเลยค่ะ
นี่นะครับ ภาพที่ทางท่านประธานในพิธีนะครับ ได้พลิกออกมาคือภาพของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 นะครับ การพลิกแบบนี้ก็เปรียบเสมือนกับเป็นการสานต่อหรือการสร้างแรงบันดาลใจนะครับ ที่ในหลวงรัชกาลที่ 9 พระองค์ท่านเปรียบเสมือนกับเป็นแรงบันดาลใจของพระชุดแรกนะครับ
ชุดที่ 1นะคะส่วนชุดที่2ก็จะเป็น
ชุดที่ 1ลำดับถัดไปครับผมเรียนเชิญทางผู้อำนวยการสำนักพัฒนากิจการ
พิพิธภัณฑ์นะคะและองค์ความรู้ค่ะ
ในงานนั่นเองนะครับ
ชมหน้าครัวของเราคุณผู้ใหญ่ ใจดีที่สนับสนุนเรื่องของกิจกรรมต่าง
บอกว่าคอยควบคุมครับควบคุมและกำกับในเรื่องของ ของเจ้าหน้าที่ที่ขับเคลื่อนแล้วก็จัดนิทรรศการภาพร่วมกันนะครับนั่นคือเป็นเครือข่ายพิพิธภัณฑ์เกษตรเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ
เชิญเลยนะคะ ที่
จังหวัดฉะเชิงเทราเข้าเวทีครับ
เป็นโฉมหน้านะคะ
นี่มีแต่โกโก้กับอเมริกาโน่สองอย่าง
ทั้งเปรียบเสมือนคุณครู ของทางเจ้าหน้าที่นะคะของทางพิพิธภัณฑ์เนาะ ให้ได้เรียนรู้นะคะก็สอบถาม
ถ้าชาเย็นชา
เจ้าอยู่หัวนะครับได้จัดงานนิทรรศการที่ชื่อว่าแรงบันดาลใจนะครับซึ่งจัดตั้งแต่วันที่ 13 ถึงวันที่ 15 นะครับตุลาคม 2566 เราจัดงานครั้งนี้ก็เพื่อรำลึกนึกถึง พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรนะครับซึ่งท่านได้เสด็จสวรรคตไป นับถึงวันนี้ก็ 7 ปีแล้วนะครับแต่ว่าหลักธรรมหลักคิดหลักปฏิบัติของพระองค์ท่านยังเป็นที่ยอมรับนะครับของปวงชนชาวไทยของเรารวมทั้งในสากลนะครับก็ยอมรับหลักปฏิบัติของท่านรวมทั้งหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะครับเราจัดงานครั้งนี้มีกิจกรรมหลายอย่างนะครับ การจัดนิทรรศการพิเศษเราเรียกว่านิทรรศการแรงบันดาลใจจากคนบนฟ้านะครับอันนี้เราก็จะจัดนิทรรศการพิเศษเกิดขึ้นมานะครับเราเปิดอาคารพิพิธภัณฑ์ในหลวงเราให้ชมฟรีนะครับเรามีกิจกรรมการจัดนิทรรศการจากเครือข่ายซึ่งอยู่ด้านหลังนี่นะครับด้านหลังจะเห็นว่าเป็นนิทรรศการจากของจริงนะครับเครือข่ายที่ปฏิบัติเศรษฐกิจพอเพียงแล้วประสบผลสำเร็จก็จะนำมาจัดนิทรรศการแล้วก็เผยแพร่แลกเปลี่ยนเรียนรู้ให้กับผู้มาเข้าชมทุกท่านได้นำไปประยุกต์ใช้นะครับแล้วก็มีกิจกรรมของการอบรมเราเรียกว่าวิชาของแผ่นดิน
เนี่ยเราจะมีหลักสูตรเป็นไทย เอาไว้เรียนวันที่ 15 บ่ายโมงเจอกัน
ในห้องอบรม
ใช่